โอ้ย โอ้ย เกา มองน้องด้วยนะเดี๋ยวน้องร่วงลงมาหัวโขกเหล็กน่ะ เห็นป่ะ <laughs> เห็นป่ะ เออจานิน ลูกพี่ตึงอะน่ะ เดี๋ยวร่วงลงมาหัวโขกเหล็กน่ะ ไม่เป็นไรพ่อไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมพี่แจ็คได้ลูกต้องด่าด้วยอ่ะ <laughs> พี่แจ็ค เดี๋ยวไม่ใช่พี่แจ็คแย่งลูกได้ด่าพี่แจ็คเว้ย พี่แจ็คได้ลูกเว้ยพี่วิลิมด่าไอ้เหี้ย หาไม่เจอ โดนโดน เข้า เข้าเข้าพี่แจ็ค คนละข้างแล้วค่ะจะหันได้ยังไงล่ะแล้วก็ยืนเนียนเนียน
ซอยขายิบยิบยิบมันก็รอด
ไม่ขวางเลยอะจะเอาข้างหลังอย่างเดียวเลย เฮ้ยไม่ลง สับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่กล้องเกะกะไม่งั้นผมโดดได้แล้ว
ลอยเข้ามานี่เท้าลอยเข้าหน้าเลยนะ
สองเท่า
โบมโบมเมื่อกี้แบงค์เขาคุยกับบอม บอมบอกว่าวิ่งมันดีนะ แต่ว่าช่วงนี้เริ่มเจ็บเข่าแล้ว <laughs> มันกระด้างอะมันกระด้างมันแข็ง สุดยอด เมื่อกี้เทคตัวอยู่กลางอากาศประมาณ10 วิ โอ้โอ้โอ้ เอาพี่เอขาอ่อน วู้ พี่เอขาอ่อนว่ะ โดนแล้ว โดนแล้ว ไอ้มังกรนี่อยู่ข้างในสนาม3 คนแล้วเนี่ย มองไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะ วันนี้พี่เอไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยอะ วันนี้พี่เอไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย
ไม่ใช่ท่าไม่โดนอย่างนี้ไม่ใช่
ใจลอยลอย เรียบร้อย เออ สุดยอด ตึงโอ้ยโอ้ย ใครทำอะไรกับห่วงวะ ฟาวฟาวฟาวพี่ใช้ตี เอาไม่เล่นเลยล่ะ อ้าวโหพี่แจ๊คแล้ว
ไอ้ตึงส่งให้แจ้งแล้ว เสื้อมึงอะ
ไม่ละข้างเดียวกันเขาไม่จ่ายให้นะ แต่ฝ่ายตรงข้ามจ่ายให้วะ อ้าวโห ข้อมือช้ำทุกวันเลยเว้ย อ้าว อ้าวอีกคนหนึ่งแล้ว โอ้โห เห็นไหมสับสนเสื้อเพื่อนว่า สับสนเสื้อ เยี่ยม
ไอ้เหี้ยกูแม่งแต่ละคนแม่งอย่างกับวงหวีดไอ้สัส แม่งพี่ด้วยวันเนี้ยไอ้เหี้ยยิงบอลกันแม่งขี้โกง
เสื้อก็เยอะแยะใส่กันมาโอ้ซ้ำๆกันเนอะ เออทั้งสนามเลยนะ3-4 คนนะเดินกันนะตัวดำๆน่ะ เออ ใส่ดิใส่จีวรมาเล่นอย่างเงี้ย <laughs> จะได้ไม่ซ้ำ เออ เห็นเนี่ยดูบอมนี่เนี่ย ใส่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ยเอาให้มันไม่เหมือนน่ะ วันไหนเขียวก็เขียวเขียววันไหนดำก็ดำดำ เรียบร้อย เจ็บหลังเจ็บหลัง ก็ไม่ลง
เราก็เห็นแล้วว่าไอ้แบงค์มันเห็นแล้ว
เอาก็ไม่ลงก็ไม่ลง
สวยสุดเลยสัตว์กูยืนอยู่หน้าไอ้บาสกูนึกว่าให้กู ไอ้เหี้ยไม่ให้บาสหรอก ไม่บาสมันถึงบอลแล้วแต่มันเตี้ย แล้วลูกมันเร็ว
เฮ้ย โอ้ยกลางว่างเรียบร้อย
ไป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  โอ้ยเร็วไอ้ชั่ว อยู่ข้างหลังอะ ไอ้บ้านจัดการดีไหม 5-4 ไก่เราไปแล้ว3 ตัวนะ 5-4 5-4แล้วพี่เราได้ตั้ง4ไม่แพ้ศูนย์
อะไรนะ5-4 15-4หรือ5-4
แม่เมื่อกี้ยิงแม่นเหลือเกิน
หลังเข้า โอ้ยลืมหันหน้าลืมหันกล้องอ่ะ ลืมหันกล้องอ่ะ
ยิง ชัดแจ๋ว ดูดิพี่มั่นใจดิเอายิง สะใจด้วยสะใจด้วยตรงแล้วสะใจ เฮ้ยไม่เปล่าไม่เปล่า มึงได้เข้าไปทำไม
แล้วไปวนอีกรอบ
โอ้ยกรงเล็บมังกรก็ไม่ยอมเรียกเปล่า
เข้าไปชมวิว
โอ้พี่เสียเลี้ยงมันจะไม่พี่เติม
เท่าไหร่นะ6หรือ16 12 นาที ผ่านไปแล้วจ้าเหลืออีก3 นาทีจ้า เหลือ3 นาทีจ้า เล่นยังไงเล่นกันไม่ลงเลย สับ โอ้โหสับซูมเนาะ ไม่เราไม่ชมคน assist นะ
ผมรู้อยู่แล้วบอมต้องวิ่ง
เราชมคนรับนี่แหละ วิ่งแทบตาย
ดูก็ไม่ไหวเนี่ยโอ้โหเนี่ยดูดิ
จ้า3 นาที 13 นาที หลังเข้า หลังเข้า ยิง เรียบร้อย เรียบร้อย 13 11 30 วินาที ฮะ เราเล่นแบบว่า warm down นะ <laughs> 20 วินาที เกม